พี่ อยู่ไกลถึงท่าฉลอม พี่ยังตอมเพราะรักไม่ยอมคนยาก อยู่เพปายังหาโควิดมาฝาก แม่คุณทำพี่ลำบากเอาของฝากกลับไปได้ไหม เรื่องป้องกันนั้นพี่พอรู้แต่ที่ไม่รู้พวกมึงเข้ามาได้ยังไง แบกไวรัสข้ามพรมแดนมาให้ฝ่าด่านใช้เงินเท่าไร แล้วจึงได้ผ่านพ้นเข้ามา ท่าฉลอมกับมหาชัย ถึงแม้ว่าจะไม่ไกล ก็อย่าเพิ่งไปดีกว่า บอกเพียงสักคำว่าล็อกดาวน์จะหักใจลากักตัวตามภาษา จะหนีตอนหน้า ห่างไกล โปรดเมตตาตั้งการดสักนิด รักษาชีวิตอุทิศป้องกันโควิดครอบใหม่ ยังป้องกันมีมาตรการทำได้แต่ติดไวรัสครอบใหม่ชิบหายเท่าไหร่ไม่รู้ยังถึง ท่าฉลอมกับมหาชัยถึงแม้ว่าจะไม่ไกล ก็อย่าเพิ่งไปดีกว่า บอกเพียงสักคำว่าล็อกดาวน์จะหักใจลากักตัวตามภาษาจะหนีซนหน้า ห่างไกล โปรดเมตตาตั้งกราดสักนิด รักษาชีวิต อุทิศป้องกันโควิดครอบใหม่ ยังป้องกันมีมาตรการทำได้แต่ติดไวรัสรอบใหม่ที่หายเท่าไรไม่รู้ยังถึง อย่าลืมนะครับป้องกันโควิดนะครับใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆครับสวัสดีครับ